สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ทุกท่านครับ เมื่อคืนฝนตกย่างเลาะทุ่งเลาะถาเบิ่งข้าวในนาเบิ่งปลาในน้ำจักหน่อยหนึ่งครับ พืชผลทางการเกษตรกำลังเขียวชอุ่มเลยนะครับ อันนี้บักถั่วกำลังขึ้นค้าง บักพร้าวปลูกไว้ก็น่าสิติดแล้วนะครับ นี่น้ำกำลังสิเต็มสระนะครับ ต้องอัดไว้นะครับ เดี๋ยวมันสิไหลเร็วเกินไปนะครับ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่นะครับ เราเลี้ยงปลากระชังแล้วก็พื้นที่ข้างๆก็ปลูกข้าวก่ำครับ ไว้สำหรับเฮ็ดข้าวต้มขนม ไปยามเบิ่งกุ้งจักหน่อยหนึ่งครับ มาต้องมาตูมครับ แม่มาตูมมาตองนะครับเพิ่นไปยามกุ้งเนี่ยครับ พี่น้องครับ กุ้งฝอยในนาข้าวครับ พี่น้องครับ พอได้กินนะครับเฮ็ดเมนูอาหารเช้าสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับนะครับ มาต้องนะครับไปยามกุ้งนะครับ อันนี้ก็คือผลผลิตจากส่วนหนึ่งของโคกหนองนาเราย่างขึ้นโคกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ไปเก็บเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ ปรากฏว่าเห็ดโคนออกเห็ดตาบออกนะครับ เห็ดปลวกนะครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของโคกหนองนานะครับ ที่พยายามสร้างสรรค์ไว้นะครับ รักษาสมดุลธรรมชาติ ฝากพี่ฝากน้องครับ ส่วนเมนูเห็ดกับกุ้งสิเป็นหยังค่อยติดตามอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ